นี้มีครบไซส์ไหม ตัวนี้ นะคะ สีชมพูนะคะ คอปกบัวรุ่นนี้คือใกล้หมดแล้วนะคะ สีชมพูเหลือ 38 40 42 44 46 แล้วก็ 48 ถึง 48 เลยนะคะ มีถึง 48 เลยสีชมพูคอปกบัวนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นงานนะคะที่ สวยมากๆ เป็นงานสีชมพูนะคะนี่ นะคะ เป็นงานคอปกบัวสีชมพูค่ะ ท่านใดรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้ดาปล่อยราคาพิเศษค่ะ 1,450 บาทเท่านั้นนะคะ 1,450 บาทเท่านั้นค่ะ สีชมพูตัวนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูกะปิอ่อนๆเลย เป็นชมพูอ่อนๆที่สามารถใส่ได้ตลอดเลยนะ ญาติผู้ใหญ่นะคะที่เตรียมงานแต่งนะคะกำลังหางานที่จะใส่ไปงานแต่งอยู่ ดาแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ยพอเวลามีคอปกเนี่ยจะทำให้ดูมีความสง่ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ดูมีภูมิฐานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวดาขอจับเซตนิดนึงนะคะ เป็นไอเดียนะคะในการใส่นะคะ ถ้ามีผ้าถุงโทนนี้อยู่แล้วนะคะ ตัวที่แม่ค้าใส่รหัสฉอชิงทอทหาร2ค่ะนะคะ โทรสั่งซื้อฉอชิงทอทหาร2 1,350 เหลือ 42 กับ 44 นะคะ ลูกค้า 46 โซเอาเรียบร้อยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะ ถ้ามีผ้าถุงโทนนี้อยู่แล้ว อยากได้เสื้อตัวนี้ไปใส่แมทได้เลยนะคะ มีอยู่แล้วใส่แมทได้เลยแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ หรือนะคะถ้าไม่มีนะคะ ก็สั่งซื้อผ้าถุงไปด้วยก็ได้ 650 บาทนะคะ เป็น สีชมพูกะปินะคะ เอวได้ถึง 38 เลยนะคะ 30 ได้ถึง 38 นะคะ เอวนะ 30 ได้ถึง 38 ดาเอว 32 นะคะ ลูกค้า ดาเอว 32 นะคะ นี่นะคะ เลื่อนตะขอได้เลยนะคะ อันนี้สีสวยมากนะ ชมพูกะปินะคะ ตัวนี้นะคะ ลายสวยด้วยนะคะ จะเป็นแบบว่าลายทอเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะ ตัวที่ดาใส่มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเลยชนีไทยนะคะ ตอนนี้นะ โอเค เสื้อนะคะ วันนี้ดาลด 1,450 บาท มีครบไซส์ตั้งแต่ 38 ถึง 46 นะคะ 38 ถึง 46 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ ตัวนี้เป็นงานนะคะที่เป็นลายกระหนก ลายนี้เป็นลายขดเล็กๆนะคะ แล้วก็เชิงสวยนะคะ เชิงสวยมากๆนะคะ เชิงสวยแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ สีชมพูค่ะ 48 ใหญ่สุดนะลูกค้านะ 38 40 42 44 46 แล้วก็ 48 1,450 บาทค่ะ ตัวผ้าถุง 650 บาท รหัส A05 นะคะ ผ้าถุง A05 นะคะ สีชมพูเข้ากันสุดๆเลยนะคะ สีขาวเหลือ2ไซส์เองลูกค้านะคะสีขาวเหลือ38กับ42นะคะ38กับ42นะคะ38กับ42นะคะตัวนี้นะ38กับ42นะคะตัวนี้นะคะท่านใดรับสีขาวนะคะลูกค้าโทรมาสั่งไซส์4 4 4 6ไม่มีแล้วนะคะสีขาวไม่มีแล้วนะลูกค้านะดามีแต่สีชมพูนะที่มีครบไซส์นะเพราะว่าสีชมพู double มานะคะเบิ้ลออเดอร์เข้ามานะคะทำให้สีชมพูยังเหลือนะคะสีขาวใช้คำว่าหมดก็ได้นะนะคะ3842เท่านั้นนะคะ3842เท่านั้น สีส้มอิฐ สีส้มอิฐเหลือไซส์เท่าไหร่บ้างนะคะ สีส้มอิฐเหลือหลายไซส์อยู่นะ จะดูให้นะคะสีส้มอิฐนะคะจะมี38แล้วก็มี42แล้วก็มี46แล้วก็มี48แล้วก็มี50มีไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้า50มีนะคะ เนี่ยมี50 1ตัวนะคะมี50เหลือ1ตัวมี48เหลือ1ตัวมี46เหลือ1ตัว42 1ตัว38 1ตัวส้มอิฐนะคะเป็นโทนส้มอมน้ำตาลน้ำตาลนะคะลูกค้าเป็นสีโทนส้มอมน้ำตาลค่ะ 1,450 บาทค่ะ 1,450 บาทนะคะตัวนี้งานดีมากนะคะเป็นแบบว่างานคอปกบัวที่ใส่แล้วออกมาสวยมากๆนะคะนี่ ดาขอไม่โชว์สีขาวแล้วกันเนาะมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันเหลือแค่ไซส์ละตัวเอง42ตัวหนึ่ง38ตัวหนึ่งนะคะท่านใดใส่ไซส์ที่ดาแจ้งไปก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะนี่สีชมพูนะคะชมพูก็สวยนะลูกค้านะชมพูแบบสวยหวานเลย อย่างที่บอกคือถ้ามีงานมงคลนะคะแล้วอยากได้งานที่ใส่ให้ผู้ใหญ่ใส่นะตัวนี้ดาแนะนำเลยนะคะสีชมพูนะคะลูกค้านะเป็นชมพูโทนอ่อนนะเป็นใส่ง่ายสีชมพูโทนนี้นะแล้วก็สีส้มนะคะสีส้มนะคะเป็นส้มอิฐนะคะรุ่นนี้นะคะ38 42แล้วก็46แล้วก็48แล้วก็50มี50อยู่1ตัวนะตัวนี้นะคะท่านใดรับ แจ้งดาได้เลยตรงปกทุกตัวขอบพระคุณมากๆนะคะงานตรงปกจริงๆลูกค้านะคะเนี่ยงานราคางานเกรดคุณภาพนะคะ